กฏแห่งกรรมเรื่อง เหตุใดเทวดาจึงอยากเกิดเป็นมนุษย์ เคยได้ยินมาว่า เทวดาเมื่อตายไปแล้วก็ปรารถนาเกิดเป็นมนุษย์จริงหรือไม่ เพราะมนุษย์เราเมื่อตายไปแล้วก็ปรารถนาจะเป็นเทวดากันทั้งนั้น เหตุใดเทวดาจึงปรารถนาเกิดเป็นมนุษย์ ปัญหาที่ถามมานี้เป็นความจริง พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงเรื่องนี้ไว้ในจวมานสูตร มีความว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อใดเทวดาผู้จะจุติจากเทพนิกาย เมื่อนั้นนิมิตห้าประการย่อมปรากฏแก่เทวดานั้น คือ ดอกไม้ย่อมเหี่ยวแห้ง ผ้าทรงย่อมเศร้าหมอง เหงื่อย่อมไหลออกจากรักแร้ ผิวพรรณเศร้าหมองย่อมปรากฏที่กาย และย่อมไม่ยินดีในทิพยอาฏของตน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เทวดาทั้งหลายทราบว่าเทพบุตรนี้จะต้องเคลื่อนจากเทพนิกาย ย่อมพลอยยินดีกระเทพบุตรนั้นด้วยถ้อยคำสามอย่างว่า แน่ท่านผู้เจริญ ขอท่านจากเทวโลกนี้ไปสู่สุคติ ครั้นได้ไปสู่สุคติแล้วขอท่านจงได้ลาภที่ท่านได้ดีแล้ว ครั้นได้ลาภที่ท่านได้ดีแล้ว ขอจงเป็นผู้ตั้งอยู่ด้วยดีต่อไป เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสอย่างนี้ ภิกษุรูปหนึ่งทูลถามขึ้นว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อะไรหนอแล เป็นส่วนแห่งการไปสู่สุคติของเทวดาทั้งหลาย อะไรเป็นส่วนแห่งลาภที่เทวดาทั้งหลายได้ดีแล้ว และอะไรเป็นส่วนการตั้งอยู่ด้วยดีของเทวดาทั้งหลายพระเจ้าค่ะ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ความเป็นมนุษย์แล เป็นส่วนแห่งการไปสู่สุคติของเทวดาทั้งหลาย เทวดาครั้นเกิดเป็นมนุษย์แล้ว ย่อมได้ศรัทธาในพระธรรมวินัย ที่พระตถาคตประกาศแล้วนี่แล เป็นส่วนแห่งลาภที่เทวดาทั้งหลายได้ดีแล้ว ศรัทธาของเทวดาทั้งหลายเป็นคุณชาติตั้งลง มีบุญรากเกิดแล้ว ประดิษฐานมั่นคง อันสมณพราหมณ์เทวดา มาร พรหม หรือใครๆในโลกพึงนำไปไม่ได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นี่แลเป็นส่วนแห่งการตั้งอยู่ด้วยดีของเทวดาทั้งหลาย ครั้นเมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสอย่างนี้แล้ว พระพุทธองค์ได้ตรัสสรุปเป็นคาถาว่า เมื่อใดเทวดาจะต้องจุติจากเทพนิกายเพราะความสิ้นอายุ เสียงสามอย่างของเทวดาทั้งหลายผู้พลอยยินดี ย่อมเปล่งออกไปว่า แน่ท่านผู้เจริญ ท่านจากโลกนี้ไปแล้วจงถึงสุคติจงถึงความเป็นสหายแห่งมนุษย์ทั้งหลายเถิด ท่านเป็นมนุษย์แล้วจงได้ศรัทธาอย่างยิ่งในพระสัทธรรม ศรัทธาของท่านนั้นพึงเป็นคุณชาติตั้งลงมั่น มีมูลเกิดแล้วมั่นคงในพระสัทธรรม ที่พระตถาคตประกาศดีแล้ว อันใครๆพึงนำไปไม่ได้ตลอดชีวิต ท่านจงละกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริต และอย่ากระทำอกุศลกรรมอย่างอื่นที่ประกอบด้วยโทษ กระทำแต่กุศลกรรมด้วยกายด้วยวาจาให้มากไว้กระทำกุศลด้วยใจหาประมาณมิได้ หาอุปธิมิได้ แต่นั่นท่านจงกระทำบุญอันให้เกิดอุปธิสมบัตินั่นให้มากด้วยทาน แล้วยังสัตว์แม้เหล่าอื่นให้ตั้งอยู่ในพระสัทธรรมในพรหมจรรย์ เมื่อใดเทวดาพึงรู้แจ้งซึ่งเทวดาผู้จะจุติ เมื่อนั้น ย่อมพลอยยินดีความอนุเคราะห์ว่า แน่เทวดาท่านจงมาบ่อยๆทั้งหมดนี้คือข้อความในพระสูตร และจากข้อความในจวมานสูตรนี้ ท่านผู้ถามจะเห็นว่า เมื่อเทวดาทั้งหลายเกิดนิมิตห้าประการอันแสดงว่า จะต้องจุติจากเทวโลกดังนี้แล้ว เทวดาทั้งหลายอื่นๆย่อมอวยพรให้เขาได้เกิดในมนุษย์ ซึ่งเขาถือว่ามนุษยภูมิเป็นสุคติภูมิของเทวดา เมื่อเกิดเป็นมนุษย์แล้วขอให้ได้ศรัทธาในพระสัทธรรม คือขอให้ได้ฟังพระธรรมมเทศนาของพระพุทธเจ้า เมื่อฟังแล้วมีศรัทธาปฏิบัติตามพระธรรมเทศนาคำสอนนั้น เมื่อปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนนั้นแล้ว ก็ขอให้ดำรงมั่นคงในพระธรรมนั้นนั่นคือ ขอให้ได้บรรลุมรรคผล คือโสดาปัตติผล เทวดาทั้งหลายหวังจะให้เทวดาผู้จะจุตินั้นสำเร็จเป็นพระโสดาบันแล้ว กลับไปเสวยสุขอยู่ในเทวโลกอีก จึงกล่าวว่า ดูก่อนเทวดา ขอท่านจงกลับมาสู่เทพนิกายนี้บ่อยๆ คือขอให้สำเร็จเป็นโสดาบันแล้วกลับมาในหมู่เทพอีกนั่นเอง ความจริงการเกิดเป็นมนุษย์นั้นมีโอกาสทำบุญทำกุศลได้ทุกอย่าง แม้แต่การที่จะบรรลุเป็นพระสัพพัญญูพุทธเจ้าก็ต้องเป็นมนุษย์ เป็นเทวดาเป็นพระพุทธเจ้าไม่ได้ ความในพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบห้า พระสุตตันตปิฎกเล่มที่สิบเจ็ดขุททกนิกาย ขุททกปาฐะธรรมบท อุทาน อิติวุตกะ สุตตนิบาต จวมานสูตรความว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อใดเทวดาเป็นผู้จะต้องจุติจากเทพนิกาย เมื่อนั้นนิมิตห้าประการย่อมปรากฏแก่เทวดานั้น คือดอกไม้ย่อมเหี่ยวแห้งหนึ่ง ผ้าย่อมเศร้าหมองหนึ่ง เหงื่อย่อมไหลออกจากรักแร้หนึ่ง ผิวพรรณเศร้าหมอง ย่อมปรากฏที่กายหนึ่ง เทวดาย่อมไม่ยินดีในทิพอาสน์ของตนหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เทวดาทั้งหลายทราบว่าเทพบุตรนี้จะต้องเคลื่อนจากเทพนิกาย ย่อมพลอยยินดีกับเทพบุตรนั้นด้วยถ้อยคำสามอย่างว่า แน่ท่านผู้เจริญ ขอท่านจากเทวโลกนี้ไปสู่สุคติหนึ่ง ครั้นไปสู่สุคติแล้วขอจงได้ลาภที่ท่านได้ดีแล้วหนึ่ง ครั้นได้ลาภที่ท่านได้ดีแล้ว ขอจงเป็นผู้ตั้งอยู่ด้วยดีหนึ่ง เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้แล้ว ภิกษุรูปหนึ่งได้ทูลถามขึ้นว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อะไรหนอแลเป็นส่วนแห่งการไปสู่สุคติของเทวดาทั้งหลาย อะไรเป็นส่วนแห่งลาภที่เทวดาทั้งหลายได้ดีแล้ว อันหนึ่ง อะไรเป็นส่วนแห่งการตั้งอยู่ด้วยดีของเทวดาทั้งหลายพระเจ้าค่ะ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ความเป็นมนุษย์และเป็นส่วนแห่งการไปสู่สุคติของเทวดาทั้งหลาย เทวดาเกิดเป็นมนุษย์แล้ว ย่อมได้ศรัทธาในธรรมวินัยที่พระตถาคตประกาศแล้ว นี่แลเป็นส่วนแห่งลาภที่เทวดาทั้งหลายได้ดีแล้ว มีศรัทธาของเทวดานั้นแล เป็นคุณชาติตั้งลง มีมูลเกิดแล้วประดิษฐานมั่นคง อันสมณะพราหมณ์เทวดา มาร พรหม หรือใครๆในโลกนี้ พึงนำไปไม่ได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายนี่แล เป็นส่วนแห่งการตั้งอยู่ด้วยดีของเทวดาทั้งหลาย เมื่อใดเทวดาจะต้องจุติจากเทพนิกาย เพราะความสิ้นอายุ เมื่อนั้น เสียงสามอย่างของเทวดาทั้งหลายผู้พลอยยินดี ย่อมเปล่งออกไปว่า แน่ท่านผู้เจริญ ท่านจากเทวโลกนี้ไปแล้ว จงถึงสุคติ จงถึงความเป็นสหายแห่งมนุษย์ทั้งหลายเถิด ท่านเป็นมนุษย์แล้ว จงได้ศรัทธาอย่างยิ่งในพระสัทธรรม ศรัทธาของท่านนั้นพึงเป็นคุณชาติตั้งลงมั่น มีมูลเกิดแล้วมั่นคงในพระสัทธรรมที่พระตถาคตประกาศดีแล้ว อันใครๆพึงนำไปไม่ได้ตลอดชีพ ท่านจงละกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริต และอย่ากระทำอกุศลกรรมอย่างอื่นที่ประกอบด้วยโทษ กระทำแต่กุศลด้วยกายด้วยวาจาให้มาก กระทำกุศลด้วยใจหาประมาณมิได้หาอุปธิมิได้ แต่นั่น ท่านจงกระทำบุญอันให้เกิดสมบัตินั้นให้มากด้วยทาน แล้วยังสัตว์แม้เหล่าอื่นให้ตั้งอยู่ในพระสัทธรรมในพรหมจรรย์ เมื่อใดเทวดาพึงรู้แจ้งซึ่งเทวดาผู้จะจุติเมื่อนั้น ย่อมพลอยยินดีด้วยความอนุเคราะห์นี่ว่า แน่เทวดาท่านจงมาบ่อยๆนั่นเอง ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอพระคุณสวัสดีครับ